กินเปลี่ยนชีวิตรายการรูปแบบใหม่ที่ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ร่วมสร้างสรรค์ขึ้นเพื่อก้าวเป็นครัวของโลกสู่ความยั่งยืนและปรารถนาที่จะเห็นทุกคนมีสุขภาพดีโดยเริ่มต้นจากการกินที่ถูกต้องซึ่งเราจะตามติดไลฟ์สไตล์การกินการดูแลตัวเองและเคลียร์ข้อสงสัยของเหล่าซุปตาเซเลบทั้งหลายว่าจะกินยังไงให้ดีต่อสุขภาพพร้อมชวนคุณมาเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนใหม่ให้แซ่บสุดซีดยิ่งกว่าเดิมกับรายการกินเปลี่ยนชีวิตที่จะทำให้คุณรู้ว่าแค่เปลี่ยนการกินคุณก็เปลี่ยน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการกินเปลี่ยนชีวิตนะคะ ต้องบอกเลยว่ารายการของเราติดตามชมได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบโมงเช้าทางช่อง True for You นะคะ แขกรับเชิญในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าโอ้โห เป็นคนที่มากความสามารถมากๆเลย เธอเป็นทั้งพิธีกร เป็นทั้งนักแสดง เป็นคุณครู รูปร่างนี่ดีมากเสียมากนะคะ อดใจไม่ไหวต้องเรียกเธอมาพูดคุยกับเราในรายการกินเปลี่ยนชีวิต ฉะนั้นอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเธอกันเลยค่ะคริส หอวังกับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพว่ากินยังไงให้เกิดสมดุลกับคุณหมอต้นช่วงกินพลิกโรค เชฟอิกจะมาสร้างสรรค์เมนูที่อร่อยได้แบบไม่อ้วนในช่วงอร่อยหลุดโรค มิกกี้จะนำเสนอท่าบริหารช่วงขาและสะโพกที่ช่วยให้สาวๆได้ฟิตหุ่นดีสมใจในช่วงฟิตข้ามโรค คริส หอวังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มีผลงานอะไรบ้าง
ถ่ายละครค่ะ ที่จะ on air เร็วๆนี้ อันนั้นก็จะเป็นพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มันก็เลยแบบ ก็เลยหนักนิดนึงอะ
ในช่วงที่แบบเครียดนะ ผู้หญิงหลายๆคนก็มักจะขอกินสักนิดนึงนะเวลาเครียดเนี่ยจะได้หายหายหน่อยคริสเป็นไหมคะ
โอ้โหพี่คริสว่าผู้หญิงแบบทั่วโลกอะค่ะเป็นหมดค่ะถ้าเครียดเนี่ยชอบกินชอบเคี้ยวเวลาเคี้ยวมันจะมีความสุขมากเนาะ
อืม
ไม่รู้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะแต่ว่าอย่างคริสเนี่ยยังโชคดีนิดนึงที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ชอบของหวานเยอะมาก
ค่ะ
สาวๆหลายๆคนที่ชอบของหวานหรือว่าชอบของที่มันอ้วนมากๆเนี่ยอาจจะต้องแบบคอยยับยั้งตัวเองนิดนึงอะแล้วแบบคิดว่าเออฉันเครียดแต่ฉันขอเคี้ยวนิดนึงเพื่อที่จะให้ความสุขกับตัวเองแต่ว่าหยิบสิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างนั้นนะคริสว่า
อืม อืม
อย่างนั้นอาจจะได้ช่วยเรื่อง diet ของเราได้ด้วยค่ะ
ค่ะแหมพอฟังอย่างนี้แล้วนะมันก็จะมีอาหารบางอย่างที่จะช่วยในเรื่องของการคลายเครียดด้วย
ค่ะ ถ้ามีอาหารช่วยเรื่องคลายเครียดเนี่ยต้องรีบไปซื้อตุนไว้เลยอะค่ะ
แหมอย่างนี้ต้องไปถามคุณหมอต้นซะแล้วล่ะค่ะว่ามีอาหารประเภทไหนบ้างที่กินแล้วเหมาะกับสาวที่กำลังเครียดเครียดค่ะ
ค่ะ
ช่วงกินพลิกโรค
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่วงกินพลิกโรคกับผมหมอต้นเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าคนเราสามารถที่จะอ้วนโดยไม่รู้ตัวได้นะครับเวลาที่เราเครียดเพราะว่าร่างกายเราสามารถที่จะสร้างสารตัวหนึ่งขึ้นมาครับผมขอเรียกง่ายๆแล้วกันครับว่าเคมีเครียดเคมีเครียดตัวนี้ชื่อคอร์ติซอลครับมันจะเรียกร้องให้เราอยากกินอาหารอร่อยๆหลายชนิดเลยครับอย่างเช่นน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งนะครับรวมไปจนถึงของมันๆทอดๆและของเค็มด้วยครับเป็นส่วนหนึ่งเลยครับที่อาจจะมาได้จากการถูกกระตุ้นโดยเคมีเครียดที่จะหลั่งออกมาเวลาที่เราเครียดครับ คุณผู้ชมครับรู้ไหมครับว่าความสุขที่สร้างรอยยิ้มให้เราได้เนี่ยนะครับมันมาจากฮอร์โมนด้วยนะครับมีฮอร์โมนอยู่สามชนิดครับที่ทำให้เกิดความสุขได้หนึ่งครับเซโรโทนินเป็นฮอร์โมนที่ถ้าอยู่ในระดับสมดุลปกติก็จะมีความสุข สอง โดพามีนทำให้เรากระฉับกระเฉงมีแรงขึ้นและอย่างสุดท้ายครับฮอร์โมนที่เรียกว่าเอนดอร์ฟินเราจะไปดูกันครับว่าเราจะทำยังไงให้สามฮอร์โมนสุขตัวนี้มีได้อย่างสมดุลและมีความสุขครับหมอต้นมีวิธีมาฝากสี่วิธีครับข้อแรกเลยครับให้ออกกำลังกายครับการออกกำลังกายเนี่ยครับจะช่วยทำให้ฮอร์โมนแห่งความสุขมันสมดุลกันทั้งสามตัวนะครับอย่างน้อยวันละสามสิบนาทีจะช่วยได้เยอะเลยครับอย่างที่สองครับการออกกำลังกายกลางแจ้งช่วงแดดอ่อนๆสักยี่สิบหรือสามสิบนาทีนะครับจะสามารถช่วยให้ร่างกายของเราสร้างสารเซโรโทนินได้อย่างสมดุลซึ่งจะทำให้เราหลับพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ครับเทคนิคที่สามนะครับคุณผู้ชมครับเป็นการสัมผัสบำบัดครับนั่นก็คือการนวดสบายๆเนี่ยครับมีงานวิจัยเลยครับว่าสามารถลดเรื่องของฮอร์โมนเครียดที่เราเรียกคอร์ติซอลได้ถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับและยังเพิ่มเคมีสุขได้ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับเทคนิคที่สี่ทำได้ง่ายมากเลยครับนั่นคือการกินสร้างสุขครับถ้าเรากินอาหารจำพวกกล้วยธัญพืชเนื้อปลารวมถึงโปรตีนบางชนิดนะครับสามารถที่จะสร้างสารสุขที่ชื่อว่าโดพามีนได้ครับซึ่งตัวนี้ทำให้เรากระฉับกระเฉงมีพลังขึ้นมานะครับการสร้างสุขอีกอย่างหนึ่งด้วยการกินนะครับนั่นก็คือธัญพืชนะครับข้าวรวมถึงเม็ดฟักทองนมกล้วยเนื้อปลาสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะไปสร้างสารสุขอีกตัวหนึ่งคือซีโรโทนินจะทำให้ร่างกายเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ด้วยครับคุณผู้ชมสามารถสร้างอาหารจานแห่งความสุขได้เองง่ายๆเพียงแค่คุณผู้ชมมีข้าวกล้องปลาและผักในจานนะครับที่ต้องมีข้าวกล้องเพราะว่าจะมีสารร่าเริงอยู่ตัวหนึ่งก็คือในกลุ่มของกาบ้าสามารถสร้างความสุขให้เราได้มีอาหารพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือปลานะครับปลาสามารถสร้างสารสุขได้สองอย่างหนึ่งก็คือโดพามีนสองซีโรโทนินเห็นไหมครับกินปลาทีเดียวได้ความสุขสองอย่างคู่กันเลยครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับทั้งคุณคริส หอวังแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถที่จะสร้างสุขได้ในสี่วิธีง่ายแค่นี้เองก็จะสร้างสมดุลกายและจิตใจได้ไปพร้อมกันเลยครับ
ขอบคุณหมอต้นมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างวิธีการที่คุณหมอบอกมามีได้ใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไหม
ค่ะ จริงๆใช้บ่อยอยู่แล้วนะคะสำหรับปลาเนี่ยคริสก็กินเยอะอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆคริสจะไม่ได้กินเนื้อแดงเท่าไหร่คือจะเนื้อแพะเนื้อวัวอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้กิน
อืม ค่ะ
ก็ก็จะกินปลาซะส่วนมากค่ะ
ค่ะ
ส่วนอาหารที่เป็นธัญพืชทั้งหลายเนี่ยคริสก็ไม่รู้เป็นไรคริสชอบเหมือนกันนะไปซื้อขนมปังแบบที่มีแบบงาเงอเมล็ดเมล็ดอะไรเยอะแยะคริสชอบมาก
ค่ะ อืม
จนเพื่อนรอบๆข้างคุณพุ้งคุณแม่บอกว่าเนี่ยเหมือนแบบเหมือนเป็นกระต่ายอะ
อ๋อ
<laughs> ทำไมชอบกินอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะถามถึงเรื่องของอายุอานามที่ดูสวยปัจจุบันนี้นะคะเราก็จะไม่บอกว่าเลขอะไรหรอก
ก็ค่ะ <laughs> โอเคต่อเลย
เลข ประมาณนี้นะแต่ก็คือเราก็เห็นคริสอยู่ในวงการมานานดูสาวดูเด็กตลอดเวลา
ค่ะ โอ้พี่ขอบคุณมากค่ะ
แต่ทีนี้มันต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างเช่น คือเคยได้ยินมาเยอะว่าโอ้โหตอนเป็นเด็กเนี่ยนะกินยังไงก็ได้จะกินเค้กก่อนนอนตื่นมาพุงแฟบอะไรอย่างเงี้ยแล้วพออายุมากขึ้นปุ๊บมันไม่ค่อยจะเหมือนเดิมเกิดไหมกับคริส
อา คือตอนที่เราวัยรุ่นเนี่ยเราเราจะไม่สนใจเรื่องพวกนี้เลยนะคะ
ค่ะ
คือสำหรับคริสเนี่ยคริสจะสนใจน้อยมากคือแบบกินเท่าไหร่ไม่มีการอ้วน กินเท่าไหร่คือแบบเหมือนมัน
ค่ะ
burn ออกหมด burn ออกหมด พอผ่านสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าเริ่มมีการสะสมเกิดขึ้น เราก็ออกกำลังกาย
ค่ะ
คราวนี้มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ว่าออกกำลังกายน้อยก็สตอเยอะ
อืม
เหมือนแบบมันอยู่ในร่างกายเราเยอะ เก็บขังไว้เยอะ
ค่ะ
ออกกำลังกายมากอ่ะโอเคเราก็รู้สึกดี
อืม
แต่พอขึ้นเลขสามเนี่ยมีคนเตือนไว้เยอะมากเลยค่ะว่าขึ้นเลขสามเมื่อไหร่เนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้วนะอยู่ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วแน่นอนเลย
ค่ะ
เปลี่ยนจริงๆ
เปลี่ยนในแง่ที่ว่า
เปลี่ยนจริงๆ กินน้อยลงออกกำลังกายมากขึ้นแต่ไม่หายไป
เหมือนเดิม
ทำไมอ่ะทำไมน้ำหนักไม่ลดอ่ะ
นั่นน่ะสิคะเป็นคำถามที่คิดว่าสาวๆหลายๆคนก็อยากจะทราบเหมือนกันคุณหมอต้นคะช่วยไขข้อข้องใจในเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายของวัยรุ่นกับผู้ใหญ่จะมีความแตกต่างกันนะครับเอายกตัวอย่างง่ายๆครับในเรื่องของการกินก็ได้ครับในเด็กเนี่ยครับคุณผู้ชมจะสังเกตว่ากินน้อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดูผอมนักหรือกินมากแต่ก็เผาผลาญได้ง่ายซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยครับจะต่างออกไปเวลาที่เราเข้าวัยผู้ใหญ่ตั้งแต่วัยผู้ใหญ่ตอนต้นเลยครับร่างกายของมนุษย์เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไประบบการเผาผลาญจะมีประสิทธิภาพที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอย่างเช่นนะครับกินน้อยแต่ก็อาจจะเก็บมากหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการดูดซึมเหมือนกับเรากินสิบแต่ว่าดูดซึมไปได้แค่ครึ่งเดียวซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ในผู้ใหญ่จะต้องดูแลให้ดีครับแต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าเรารู้สองจุดนี้แล้วเราก็สามารถที่จะแก้ได้ถูกจุดแล้วก็หยุดภาวะนี้ได้ครับดังนั้นในวัยผู้ใหญ่นะครับมีอาหารที่ทานได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องลดปริมาณลงสักนิดหนึ่งก็คือเรื่องของเนื้อสัตว์ใหญ่ของมันของทอดของเค็มนะครับแต่ที่ควรจะเพิ่มให้มากนั่นก็คือเรื่องของผักผลไม้นะครับยิ่งมากยิ่งช่วยครับเมื่อวัยเปลี่ยนอาหารก็ย่อมจะต้องเปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นการจัดอาหารให้ถูกวัยจะมีเทคนิคง่ายๆครับเรียกว่าเป็นเคล็ดวิธีสามลดเพื่อพิชิตพุงครับลดในข้อแรกเลยนะครับก็คือลดมันครับลดไขมันจำพวกไขมันอิ่มตัวลดคอเลสเตอรอลนะครับเพราะในผู้ใหญ่นะครับการเผาผลาญก็น้อยลงเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ครับได้แก่ไขมันที่อิ่มตัวไม่มากนักอย่างเช่นเนื้อปลาอกไก่ไข่ขาวพวกนี้ถือว่าเป็นโปรตีนที่ดีและไขมันน้อยมากครับโรคร้ายที่เกิดจากไขมันอิ่มตัวนะครับได้แก่ความดันสูงไขมันในเลือดสูงเส้นเลือดหัวใจอุดตันอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดสมองตีบครับพวกนี้สามารถเกิดได้จากไขมันอิ่มตัวทั้งนั้นเลยครับลดที่สองนะครับคุณผู้ชมก็คือลดหวานครับถ้าหวานเยอะเกินไปจะกลายเป็นหวานประหารครับเมื่อไหร่ที่เรากินหวานเข้าไปน้ำตาลเข้าไปในตัวเราร่างกายเขาจะพยายามสร้างสารกดน้ำตาลที่ชื่อว่าอินซูลินครับอินซูลินตัวนี้จะพยายามลดน้ำตาลเพื่อทำให้ร่างกายเราดีขึ้นแต่ ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายได้รับหวานไปเรื่อยๆ มันจะเหมือนทำงานเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆ ตับอ่อนที่เป็นโรงงานสร้างอินซูลิน หรือตัวอินซูลินก็จะเยอะขึ้นครับ กลายเป็นภาวะดื้อต่ออินซูลินครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการได้หวานมากเกินไปจะทำให้ร่างกายเราเสื่อม และผลลัพธ์ก็คือโรคอ้วนลงพุง ลดอย่างสุดท้ายก็คือลดเค็มนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่เค็มมากเกินไปนะครับคุณผู้ชมจะส่งผลต่อเรื่องของไตหัวใจนะครับรวมไปถึงความดันสูง ถ้าเมื่อไหร่ที่ความดันขึ้นโรคหลอดเลือดแตกอัมพฤกษ์อัมพาตหัวใจโตก็จะตามมา พูดง่ายๆว่าเค็มมากก็เรียกโรคมามากครับ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยครับว่าลดอย่างเดียวแล้วไม่ให้กินอะไรเลย มีครับของกินที่แนะนำง่ายๆก็คือไฟเบอร์ครับ ไฟเบอร์ก็คือเส้นใยอาหารหรือว่ากากใยอาหาร มันสามารถที่จะช่วยคุมสามสูงครับ หนึ่ง ความดันสูงครับ สอง น้ำตาลสูง และ สาม ไขมันสูง จำง่ายๆครับว่าไฟเบอร์สามารถช่วยลดหวานมันและความดันสูงได้ครับ เพราะในกากใยอาหารจะช่วยทำให้ไขมันไม่สูงจนเกินไป และช่วยระบายออกได้เร็วด้วยครับ ขอแนะนำอาหารที่มีไฟเบอร์ เช่นจากข้าวก็เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องครับ หรือถ้าใครเบื่อข้าวแล้วลองสลับบ้างครับ เป็นขนมปังโฮลวีตก็ได้ครับ หรือพวกถั่วต่างๆ ธัญพืชต่างๆ ใครที่ทานอาหารเช้านะครับ อาจจะลองเปลี่ยนเป็นอาหารเช้าจำพวกธัญพืชอบกรอบ หรือมูสลี่บ้างก็ได้ครับ จะมีไฟเบอร์ หรือว่าใยอาหารที่เป็นพระเอกของเราค่อนข้างสูงครับ จำง่ายๆครับ อะไรที่ต้องเคี้ยวเยอะและเป็นอาหารธรรมชาติ นั่นแหละครับ มีไฟเบอร์เยอะครับ
ได้ฟังแล้วรู้สึกดีไหมคะ
หวานก็ไม่ให้กิน มันก็ไม่ให้กิน เค็มก็ไม่ให้กิน สามสิบ แล้วคือแบบชีวิตเหนื่อยกว่าเดิมอีกนะหนูว่าจริงๆ
เอาแต่เพื่อสุขภาพเราก็ต้องยอมนิดนึง
เพื่อสุขภาพค่ะ เพื่อสุขภาพเราต้องยอมค่ะ
นะคะ มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมว่าในเมื่อรสโปรดของเราคือเค็มแล้วเราต้องจะต้องงดแล้วเนี่ย
คือกำลังนึกอยู่ค่ะว่าถ้าลดมันอะลดมันลดได้ลดหวานโชคดีไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว แต่รสเค็มเนี่ยคือจริงๆคริสว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรอะต้มยำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาหารไทยอะเขาใช้อยู่แล้วไง
อืม ค่ะ
น้ำปลาน้ำตาลปี๊บมันต้องกินอะไรอะพี่เปรี้ยวกับเผ็ดสองอย่างเหรอ
ไม่เป็นไรมีตัวช่วยเพราะว่าเชฟอีกของเรานะคะก็จะนำเมนูที่คุณหมอบอกนี่แหละว่าดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็จะลดในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงสำหรับสาวที่อาจจะมีอายุเพิ่มขึ้นหรือจะเป็นหนุ่มๆก็ได้นะคะได้เวลาแล้วเชฟอีกค่ะ
ค่ะ อืม
ในช่วงหน้าเชฟอีกจะสร้างสรรค์เมนูสุดอร่อยอะไรจากคำแนะนำจากคุณหมอต้นเรื่องการกินอาหารให้สมดุลอย่าพลาดช่วงหน้าอร่อยหลุดโรค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับนะคะคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงอร่อยหลุดโรคนะคะกับเชฟอีก
ช่วงอร่อยหลุดโรค
วันนี้แขกรับเชิญของเราเรียกได้ว่าเป็นสาวสวยมากความสามารถนะคะคุณคริส หอวังบ่นอุบเลย บอกว่าโอ้โหถ้าอยากจะเป็นคนที่มีสุขภาพดีแล้วก็อายุเลขสามขึ้นพอแก่ตัวปุ๊บน้ำหนักอะไรมันมันค่อนข้างที่จะยากเหลือเกินเพราะฉะนั้นก็จะต้องมาลดในเรื่องของอาหารอะไรต่างๆนานาวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตอบสนองสิ่งที่คุณคริสต้องการ
ว่า ซึ่งเราก็จะมีเมนูเหมาะกับคุณคริสมากๆ รสชาติเต็ม แต่ว่ายังรักษาความ
อืม
healthy อยู่ดีต่อสุขภาพครับ โปรตีนที่จะใช้ก็เป็น เนื้อปลาแพนกาเซียสดอรี่
ค่ะ
นะฮะที่มีโปรตีนสูงแล้วก็ไร้ไขมันอิ่มตัว จะมีผักต่างๆนะครับที่จะเพิ่มเรื่องไฟเบอร์
ค่ะ
รวมถึงข้าวกล้องด้วยก็จะมีกากใยอาหารสูง เพิ่มสารความสุขโดพามีนนะฮะที่จะมีอยู่ในพวกธัญพืชนะครับ
อืม ค่ะดูอย่างนี้แล้วอยากจะรู้จังเลยว่าเมนูคืออะไร
อ่านั่นก็คือข้าวต้มปลาแพนกาเซียสดอรี่ผักรวมครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่า เราก็เริ่มจากการใส่น้ำเย็นลงไปก่อนครับใส่ข้าวลงไปครับ
ค่ะ
ซึ่งข้าวกล้องนี่ก็เป็นข้าวกล้องที่หุงมาแล้ว เราก็จะใส่ผักต่างๆลงไปให้เป็นชิ้นเล็กๆ ก็จะหั่นเป็นลูกเต๋า
ค่ะ
เพราะว่าจะได้สุกเร็วๆครับ หัวหอมเพิ่มความหวานนะฮะ เราเพิ่มกลิ่นหอมด้วยตามที่เรารู้กัน อย่างเล็กอย่างละหน่อย หัวหอมใส่ไปก่อน รากผักชีครับ ใส่ลงไป มีกระหล่ำปลีก็ใส่ลงไปด้วยหม้อไปรสชาติก็จะไปตามนั้น แครอทสุกค่อนข้างยาก เราก็จะหั่นให้เล็กเหมือนกัน ลงหม้อไป จะใส่เห็ดนะฮะเป็นเห็ดหอมสด
ค่ะ อืม
หั่นเป็นเต๋าเหมือนเดิมครับ ชึบใส่ลงไป จากนั้นก็ข้าวโพดกระเทียมครับ ใส่สักสองกลีบก็พอ
อืม
โอเค บรอกโคลีครับ
โอ้ นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นว่าข้าวต้มนั้นใส่บรอกโคลีด้วย
ใช่ผมก็ตัดให้เป็นต้นเล็กๆอย่างนี้ เหมือนต้นไม้เลยนะ
ใช่
เดี๋ยวผมสับกระเทียมระหว่างรอนะ
อันนี้เราก็จะทำกระเทียมเจียวเอาไว้โรยหน้าให้หอมๆใช่ไหมคะนี่ใช้น้ำมันจากเมล็ดดอกทานตะวันด้วยนะคะ
ครับ ครับ โอ้โหใส่เลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
หอมที่สุด
กระเทียมเจียวก็ได้ที่แล้วนะครับข้าวต้มเราก็ได้แล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ซีอิ๊วขาว เราก็จะหั่นเนื้อปลาแพนกาเซียสดอลลี่นะฮะ ก็ชิ้นค่อนข้างใหญ่หน่อย แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดเป็นสเต็กนะฮะ เยอะๆก็ใส่ไปเลย
ทำไมต้องวางชิ้นปลาอย่างนั้นล่ะคะ
จะทำให้เนื้อปลาไม่คาว เราค่อยๆวางครับ แล้วเอาช้อนกดไปนิดหน่อย ให้เขาพอจมลงไปในข้าวต้มของเราใส่พริกไทยเพื่อความหอม
ค่ะ
ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
สังเกตว่ามันก็เหนียวขึ้น
น่ารับประทานมากเลย ใช่ไหมคะ
น้ำมันกระเทียมเจียวที่ทำมาจากเมล็ดดอกทานตะวัน ชีครับ สับหยาบๆโอเค
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูของเราในวันนี้
ครับผมกับเมนูข้าวต้มปลาแพนกาเซียสดอลลี่ผักรวมครับ
เหมาะมากนะคะสำหรับสาวๆหรือหนุ่มๆนะคะที่อยากจะดูแลเรื่องของรูปร่างนะคะ
ครับ
พวกเราก็อยู่ในทีมเลขสามเหมือนกับคุณคริส หอวังก็เลยมีคำถามนะคะฝากไปถึงนักวิชาการด้วยว่าเมื่ออายุมากขึ้นทำไมน้ำหนักมันเพิ่มเร็วแต่ลดเนี่ยมันยากเราจะต้องหาอาหารแบบไหนที่จะนำมารับประทานแล้วเหมาะกับวัยนี้นะคะ
ใช่ ครับ โอ้โหอยากรู้มากเลยครับโดนตัวเองเหมือนกันเดี๋ยวไปถามนักวิชาการกันเลยดีกว่าครับ
มีหลายคนสงสัยว่ากินอย่างไรครับให้สมดุลเราไปพบกับดรชุติมาไวยสรายุทธนักวิชาการด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรกันดีกว่าครับ
พออายุประมาณ สามสิบ ขึ้นไปกระบวนการดูดซึมอาหารน้อยลง เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องคอเลสเตอรอลแล้วก็ต้องเพิ่มกากใยแหล่งของกากใยที่ดีก็ให้นึกถึงพวก whole wheat พวก whole grain รวมทั้งข้าวกล้อง เพราะว่าอาหารกลุ่มนี้เนี่ยเป็นอาหารที่มีกากใยสูง ช่วยในการดูดซึมตัวไขมันที่ไม่ดีส่วนเกินเนี่ยออกจากร่างกายด้วย เรื่องของกระดูกและข้อต่อก็จะต้องดูแลด้วย ซึ่งแหล่งแคลเซียมที่สำคัญก็คือนมชีสหรือโยเกิร์ตต้องควบคุมในปริมาณที่เหมาะสม เพราะว่าร่างกายเนี่ยมีการใช้และก็ดูดซึมได้น้อยลงแล้ว แม้ว่าเราจะอายุมากแล้วร่างกายเนี่ยก็ยังคงต้องการโปรตีนเพื่อที่จะซ่อมแซมรักษาสภาวะของความสมดุลของร่างกาย ให้นึกถึงพวกโปรตีนที่เป็นโปรตีนกลุ่มปลา ซึ่งปลาเนี่ยนอกจากที่ให้โปรตีนที่ดีแล้วตัวมันเองก็ยังให้ไขมันที่ดีด้วย แล้วยังมีโปรตีนจากธัญพืช แล้วก็โปรตีนจากถั่ว ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดี
คราวนี้เราก็รู้แล้วว่าจะกินอย่างไรให้สุขภาพดีกันแล้วนะครับ
ทราบกันแล้วนะคะว่าคนในวัยอย่างพวกเราเนี่ยจะต้องเลือกรับประทานอาหารแบบไหนนะคะที่จะทำให้สุขภาพดีนี่ก็เป็นสาระดีๆที่รายการกินเปลี่ยนชีวิตของเรานำมาฝากกันด้วยค่ะ อีกค่ะฝีมือการเจียวกระเทียมของปูเป้เป็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้โฮยอดเยี่ยมเลยครับหอมด้วย
แต่
ครับ
มันไม่ได้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากใช่ไหม
อาใช่มันเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมอุณหภูมิของกระทะหรือน้ำมันของเราเพราะฉะนั้นต้องใช้น้ำมันที่ไม่ร้อนจนเกินไปแล้วค่อยเจียวนะครับพอกระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีเกือบที่จะเป็นสีที่เราต้องการแล้วแต่ยังไม่ใช่นะครับเราต้องการเหลืองทองมันเพิ่งเป็นเหลืองๆ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ก็ควรจะเอาขึ้นได้แล้วเพราะว่าน้ำมันก็มีความร้อนกระเทียมมันก็จะสุกต่อไปเรื่อยๆถึงจุดที่เราต้องการจริงๆครับ
ค่ะ นี่คือ Cooking Tips ของเราประจำวันนี้นะคะ
ครับ ติดตามสาระดีๆอย่างนี้ในรายการเราได้ทุกอาทิตย์เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่เออจดสูตรไม่ทันอยากได้สูตรเข้ามากดไลค์ที่แฟนเพจแล้วก็ Instagram ด้วยก็จะได้ดูสูตรกันไปเลยครับวิธีทำทำยังไง
ใช่ ค่ะรวมถึงการทำแบบว่ายาวๆเลยเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะใน YouTube ก็ที่กินเปลี่ยนชีวิตเป็น
ใช่ครับ เป็นคลิป ครับผม
Channel นี้แหละค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากร่วมฟิตกันรอได้เลยในช่วงหน้าฟิตข้ามโรคนะคะติดตามได้เลยสาวๆหลายคนอยากจะมีเรียวขาและสะโพกที่ fit and firm แบบคุณคริสแต่จะทำอย่างไรนั้นโค้ชมิกกี้มีท่าบริหารกระชับหุ่นมาฝากในช่วงฟิตข้ามโรคค่ะ
กำลังจะบอกว่าน่ากินมาก
ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นิดนึงในการทำอาหาร
อร่อยนะคริสชอบ
มาพูดถึงเรื่องของเรียวขาที่หลายๆคนเนี่ยแบบโอ้โหคริส
ค่ะ
หอวังเนี่ยแบบเคยเป็นนักบัลลงบัลเล่อะไรอย่างเงี้ยดูระหงมากเลยและเรื่องเรียวขาเนี่ยจะเป็นปัญหาสำหรับสาวๆหลายๆคนคือรู้สึกไม่มั่นใจเลย
ตอนเด็กๆอ่ะคริสเคยโดนเพื่อนผู้ชายล้อด้วยซ้ำว่าลงมาเตะบอลกับพวกเขาเถอะ
แรง
ไม่ใช่เพราะว่าเนี่ยตรงในส่วนของกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะมันลดไม่ได้นอกจากว่าคุณหยุดใช้กล้ามเนื้อนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วปล่อยให้มันเป็นไขมัน
ค่ะ
ก็เลยแก้วิธีโดยการทำยังไงให้กล้ามเนื้อนั้นน่ะโทนแล้ว fit and firm และไขมันน้อยที่สุด
แหมวันนี้เข้าทางเพราะเรามีผู้เชี่ยวชาญของเรานี่เรียกได้ว่าจบมาโดยตรงเลยนะคะขอต้อนรับโค้ชมิกกี้มาเลยมาเลย
ค่ะ มาตรงนี้เลยเหรอคะ ชื่ออะไรนะคะ
มิกกี้สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณค
สวัสดีค่ะ
ะ
ริสครับอย่างที่คุณคริสได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับว่ากล้ามเนื้อกับไขมันเนี่ยมันคนละเซลล์กันมันไม่สามารถเปลี่ยนไปมาได้อย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะครับ
คุณมิกกี้บอกเลยว่ามันต้องทำยังไง
ครับ การจะลดไขมันเนี่ยมันลดเฉพาะจุดไม่ได้อยู่แล้วไขมันที่จะไปก่อนก็คือตามแขนกับขาจุดสุดท้ายที่จะไปช่วงเอวช่วงต้นขาช่วงก้นเนี่ย
อืม แต่เวลามามาก่อนเพื่อนเลยเนาะฮัลโหลยูฮูเลย
ใช่ครับคือมันจะสลับกันเราก็ต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อเราจะเผาผลาญไขมันตรงนั้นออกไปแต่วันนี้นะครับผมมีสี่ท่าออกกำลังกายง่ายๆเลยที่คุณคริสเนี่ยหรือคุณเป้หรือคุณผู้ชมทางบ้านนะครับสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน สี่ท่านี้ที่ผมจะเสนอใช่ไหมครับท่าแรกก็คือเอ่อ bridge up นะครับ เราจะเริ่มจาก
การนอนตรงพื้นนะครับ มือเนี่ยวางไว้ข้างลำตัว จะให้ช่วงตัวเนี่ย สี่สิบห้า
ค่ะ
องศา เราจะรู้สึกได้ว่าหน้าท้องเราก็เกร็งตรงสะโพกกับก้นแล้วก็
ค่ะ
ขา
ทำจนครบเซต สิบสองถึงสิบห้า
ใช่ครับ
ครั้งพัก สามสิบ วินาที
ครับผมสามสิบถึงหกสิบใช่ครับ
แล้วก็ต่อไป
ท่าที่สองนะครับ มีชื่อว่า straight leg bridge up คือเหมือนกับ bridge up แต่ว่าต้องใช้แรงที่ก้นสะโพกแล้วก็หน้าท้องมากขึ้น เราจะยกขาข้างใดข้างหนึ่งขึ้น ข้างเดียวก็นับเป็นเซตเดียวก็คือ สิบสองถึงสิบห้า ทำสองข้างสลับกัน
สลับกัน
ท่าที่สามก็คือ donkey kick หรือว่า
ลาเตะ
ถูกต้อง
จะคว่ำตัวลงอย่างนี้นะครับงอขา
ค่ะ
สี่สิบห้า องศา ก็จะเตะขาขึ้นไป อย่าให้เข่าโดนพื้น เกร็งให้หลังตรงมากที่สุด ทำทีละข้างสลับกัน ข้างหนึ่งก็ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งเหมือนกัน ท่าที่สี่ มีชื่อว่า single leg straight leg deadlift เริ่มจากการเอามือขวาเนี่ยไว้ข้างหน้า ขาขวาไว้ข้างหลัง ท่านี้จะได้กล้ามเนื้อข้างหลัง
ค่ะ
แล้วก็ก้นสะโพก ก็จะเป็นการฝึก balance เข้าไปด้วย สิบสองถึงสิบห้า ครั้งต่อข้าง พักอยู่ที่ สามสิบถึงหกสิบ วิ แนะนำให้ใช้พื้นที่ที่เรียบ
ว่าแล้วอย่าให้คุณคริสรอนานเลยนะคะเดี๋ยวเราไปถามเธอว่าถ้าเมื่อกี้ที่ได้แสดงมาทั้งหมดเนี่ยโอเคไหมสามารถทำได้ไหมนะคะ
ครับ อ่า
ไปกันเลยค่ะ
ครับ
โอ้โห
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอด น่าจะทำได้ง่ายๆนะคะพี่สี่ท่า
ลองดูถ้ามีเวลานะ
จริงๆที่บ้านอะคริสก็ลองทำอะไรแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าคริสไม่แน่ใจว่าผลลัพธ์ของเขาอะมันจะคืออะไร
คุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยเราไม่ต้องการอะไรเลยแค่มีพื้นที่อย่างเดียว
พื้น ค่ะ
เหมาะกับผู้หญิงและผู้ชายเองก็ทำเหมือนกัน
ได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ
วันนี้เนี่ยก็ขอบคุณคุณคริสมากๆเลยนะขอบคุณนะคะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ที่สละเวลามาร่วมรายการกับเรา
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
สำหรับท่าออกกำลังกายเมื่อสักครู่นี้ถ้าคุณผู้ชมพลาดไปสามารถชมย้อนหลังได้นะคะใน YouTube Channel ของเรารวมถึงเข้าไป follow ใน Instagram แล้วก็ Facebook Fanpage ก็ได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยกินเปลี่ยนชีวิตและวันนี้พวกเราสามคนต้องขอลาไปก่อนและขอขอบคุณสถานที่สวยๆธรรมชาติธรรมชาติอย่างนี้ด้วยนะคะ วี โอ เอ Spa Thailand ซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณคริส
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะและพวกเราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะทาทายังจะมาปรึกษากับคุณหมอต้นถึงโรคไฮโปไทรอยด์ว่าต้องทานอย่างไรเชฟอิกกับเมนูที่จะเสริมการทำงานของต่อมไทรอยด์ในร่างกายให้ดีขึ้นถ้าบริหารร่างกายในน้ำที่ให้ประโยชน์มากกว่าที่คุณคิด อย่าลืมติดตามรายการกินเปลี่ยนชีวิตทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาทางช่อง True for You